นักร้องคนต่อไปเธอคนนี้มีถึงสิบแปดมงกุฎครับ สิบแปดมงกุฎของเราเป็นใครมาพบกับน้องลักครับ
สวัสดีค่ะ น้องลักษณ์นางสาวกัญญรัตน์รานวลค่ะ
เห็นชุดรู้เลยว่าสิบแปดมงกุฎนี่คืออะไรนางงามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นาน
ก็เดินสายประกวดก็ได้รับรางวัลมิสไชนีสหาดใหญ่นะคะ แล้วก็ล่าสุดก็ได้ประกวดดาวมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ค่ะ ก็ได้เป็นรองดาวมหาวิทยาลัยค่ะ
ถ้าอยากเดินสายประกวดนางงามจะต้องมีคุณคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
ก็จะต้องพูดเพราะๆค่ะ
อือหือ
น้ำเสียงเนียนๆแล้วก็หน้าสวยๆแบบหนูด้วยค่ะ
อือหือ เวลายิ้มและเวลายิ้มต้องยิ้มแบบไหน
เวลายิ้มถ้าเป็นภาษาใต้นะคะ ก็เขาเรียกว่าแฉ่งฟันนะคะ
แฉ่งฟัน
อะไรนะ แปลว่าอะไรลูก
แปลว่ายิ้มฉีกให้เห็นสามสิบ
ฉีกยิ้ม
ให้เห็นฟันให้เห็นฟันยิ้มแบบ
สอง ใช่ค่ะ
ย่อย่อมาจากยิ้มแฉ่งครับยิ้มแฉ่ง
นางงามอ่าแฉ่งใช่ไหม
แฉ่งยิ้ม
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามีคำถามจากคณะกรรมการเราสามคนให้ดาวของเราสี่ดวงตอบคำถามแบบนางงามดีกว่า
เออ
น้องจ๊ะจ๋าก่อนดีกว่าผู้หญิงเชิญกลางเวทีเลยครับ
แหมเออหนูเคยผ่านเวทีนางงามมะม่วงแรดมาแล้วใช่ไหมคะลูก มันไส้ทางแต่ออกมาแล้วอ่าคำถาม
คุณจ๋าครับคุณจะต้องเลือกซองคำถามจากคณะกรรมการของเรานะครับคุณจะเลือกซองไหนดีครับ
เอ่อดิฉันขอเลือก ซองที่
น้องน้องน้องข้ามเอาคนต่อไปเลย
ค่ะ
อ่อน
ว่าลำคาญมัน
มันก็เป็นจริตการของเขา
ซองที่สองค่ะ
ฟังคำถามให้ดีนะคะ คุณคิดว่าทำไมผัดกระเพราต้องใส่ถั่วฝักยาวและหอมใหญ่
ขอบพระคุณสำหรับคำถามค่ะ
นี่
ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำเนิดจ๊ะจ๋ามานะคะขอบพระคุณคุณยายคุณป้าคุณลุง
ไอ้หนูเอ้ยหนูเอ้ยตอบคำถามกูเลยได้ไหม
ค่ะค่ะเอ่อคำถามว่าอะไรนะคะว่าอะไรนะคะว่าอะไรนะคะ
อ่าทำไมคุณคิดว่ากระเพราเนี่ยนะคะผัดกระเพราเนี่ยทำไมจะต้องใส่ถั่วฝักยาวและหอมใหญ่คะ
เออ
ในความเป็นจริงนะคะ ถั่วฝักยาวกับหอมใหญ่เนี่ย ไม่ได้ใส่อยู่ในกะเพราค่ะแต่ใส่อยู่ในแกงอื่นทีนี้วันนั้นค่ะแม่ครัวที่โรงงานที่เขาทำกะเพราเนี่ยค่ะ
คุณเอาทีนี้หรือคุณเอาวันนั้น
แล้วก็กะเพรานะคะ
ค่ะ
ชอบถั่วฝักยาวค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห ขอบคุณนางงามเบอร์หนึ่งของเราเป็นคำตอบที่ดีมากๆนะครับ
ขอบพระคุณโฆษกค่ะ
ครับผมไม่เป็นไรครับผมเออคำถามนี้ถ้าเจอหนูจะตอบยังไงถั่วฝักยาวหัวหอมเข้าไปอยู่ในกะเพราได้ไง
เพราะว่าจะได้มีรสชาติที่อร่อยค่ะ จะได้หอมอร่อยขึ้นค่ะ
อร่อยขึ้น หอมอร่อยขึ้นนะถ้าเป็นหนูหนูจะตอบอย่างนี้ใช่ไหมเออเออ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาไม่ได้กะเพราชอบถั่วฝักยาวหรอกเหรอ
ไม่ใช่
อาเชิญคนต่อไปดีไหมคะ
เชิญคนต่อไปครับคุณตุ้ยครับ
อันนี้ชายงามชายงาม
คุณคิดว่ารักเก่ากับรักใหม่แตกต่างกันอย่างไร
โอ้โห
จริงๆมันไม่แตกต่างนะอ๋อขอบคุณสำหรับคำถามครับขอบคุณสำหรับคำถามครับ รักเก่ากับรักใหม่จริงๆแล้วไม่แตกต่างกันครับ ถ้าเอามาอยู่ด้วยกันก็จะกลายเป็นรักด้วยกันสามคน
จะดีกว่าใช่ไหม
ดีกว่าครับ
เออเออขอบคุณคุณตุ้ยครับผม
ขอบคุณครับผม
อ่า เอาล่ะครับตอนนี้มีเงินรางวัลวางไว้ให้หนูเนี่ยนะคะ ห้าพัน บาท ต้องลุ้นแล้วว่าจะได้แข่งกับใครนะครับขอวงล้อแจ้งเกิดเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วหมุนเลยครับ ได้เจอพี่จ๊ะจ๋าจะเปลี่ยนไหมคะ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยนนะครับวันนี้จะร้องเพลงอะไรคะ
เขียนรักด้วยลอลิงค่ะ
ว้าวเพลงร้องยากซะด้วยจ๊ะจ๋าล่ะคะสู้เขาด้วยเพลงอะไร
บุษบาค่ะ
บุษบาของใครครับ
นี่โคโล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 
ช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าระหว่างน้องลักษณ์นางงามจากสงขลาหรือดาวอย่างคุณจ๊ะจ๋าใครกันจะถูกถล่ม